ว,วัสดีครับท่านผู้ชมที่เขารัปรลักครับอัสลามุอะลัยกุมวเระห์มะดุลลอฮิวบเระกาตุวันนี้รายการสายสัพพันธ์ฮัชลงมาในพื้นที่ของนาราธิวาสเมืองชายแดนเมืองสวยเมืองงามเหมือนที่วานนะครับปีนี้พี่น้องประชาชนคนไทยเดินทางไปประกอบพิธีฮชัช7,000ว่าคนทั่วประเทศนะครับแล้วก็ในพื้นที่ของ ภากใต้เองในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานียาลาและนาราธิวาสพี่น้องก็มีโอกาสที่จะเตรียมตัวเตรียมการเตรียมใจไปประกอบพิธีฮัจญ์ณประเทศซาอุดิอาระเบียจำนวนหลายพันคนอยู่เมือนกันวันนี้ผมจะลงมาคุยกับในส่วนของสำนักง,งานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนาราธิวาส ซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลประชาชนคนในพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการเดินทางเช่นครับพี่น้องครับเช่นครับเช่นครับก็สําหรับท่านที่คิดว่าวางแผนว่าจะไปทาพิธีฮัตในปีหน้าหรือปีถัดไปนะครับก็คือเราต้องเตรียมตัวทั้งกายและใจคือการเตรียมตัวเนี่ยหนึ่งร่างกายเราต้องพร้อม ต้องอใช้ความอดทนต้องอร่างกายต้องแข็งแรงจริงๆเพราะว่าไปอยู่นู่นน่ะทั้งเรื่องของอโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะ,ะเรื่องของทางเดินหายใจครับที่ทราบข่าวมาก็คือจะเป็นหวัดกันค่อนข้างเยอะเะฉะนั้นเราต้องดูแลร่างกายเนี่ยให,ให้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมจริงๆครับในส่วนของเรื่องการเตรียมใจก็คือเราต้อง เ,เตรียมเรื่องของทั้งความรู้ทั้งเรื่องวิธีการทั้งเรื่องของออจิตใจต้องแน่วแน่และมุ่งม,มั่นครับต้องคู่กันทั้งสองอย่างเลยครับแล้วอินชอนเหถ้าลรอบประสงค์ก็พี่น้องทุกคนได้ไปร่วมพิธีฮัทกันอย่างแน่นอนครับผมนั่งอยู่กับฮัดดีอับดุลอาซิดเจมามะ คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนาราธิวาสผู้ที่ดูแลพื้นที่จังหวัดนาราธิวาสและพื้นที่ใกล้เคียงในเรื่องของการไปประกอบพิธีฮญชเน้นไปที่ผู้ที่กำลังจะเดินทางขออนุญ,ญาตนำเข้าสู่รายการอัสลามุอะลัยกุมวสลมอะลัยกุมสสลามครับฮัจญีครับในส่วนของพี่น้องชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ในตอนนี้ได้เตรียมการให้สำหรับผู้ที่กำลังจะเดินทาง ไปอย่างไรบ้างแล้วในขณะนี้ครับสำหรับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลาทวาดได้ให้ความสำคัญกับการเตรียมการที่จะไปฮับเนื่องจากว่าเป็นอิบาดะเป็นหลักการที่หนึ่งที่ต้องการพละกำลังและก็ทรัพย์สินเงินทองเพราะฉะนั้นในเมื่อ มีการใช้งบประมาณที่สูงก็เลยจะให้ความสำคัญกับว่าที่ในเรื่องของการเตรียมการม,มีการลงไปในพื้นที่ดูแลประชาชนที่กำลังเตรียมตัวอยู่หรือไม่ในตอนนีเ้เราจะลงในรูปแบบของการไปอ่านคตบคุบะในวันศุกร์แล้วก็ส่วนที่สองเราก็จะให้ความสำคัญกับการเตรียมการในสถานีวิทยุสวทรครับ เน,นื่องจากว่าเรามีการจัดรายการในช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือห้าโมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นเนี่ยทุกๆวันครับก็จะเด้นในเรื่องของการเตียมการเรื่องหลักการของศาสนา,า,นาหรือรหรือแม้กระทั่งเรื่องของความเป็นอยู่ที่นั่น,นสแสดงว่ามีการเล่าเรียนมีการบอกเป็นข้อมูลอะไรประมาณนั้นอ,อ,อันนั้นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก่อนที่จะไปทำพัดเราก็ได้ ประชุมหารือกับผู้ประกอบการรแมาทําที่นี่มีการสาธิตมีการบอกทฤษฎีแล้วก็สาธิตที่นี่ปริมาณที่ดูแลอยู่ในพื้นที่ของอน่าราธิี่วาดถ้าเกิดคิดเป็นจํานวนคนประมาณเท่าไหร่ได้วันนี้คุณยาตีจะไปทำพิธีฮัตประมาณหนึ่งพันกว่าครับก็จะ อยู่ในทุกๆอำเภอในส่วนของนัาราทีวัดนัรัครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายคนเหล่านี้หรือว่าวัดที่ฮัตเยเหล่านี้เตรียมการมากีป่ปีกว่าจะได้ไปอ,ะอ่ะก็อันนี้ก็เท่าที่สอบถามก็บางคนก็ใช้เวลาที่ไม่ยาวนานเพราะว่าเขามีทุนเดิมอยู่แล้วในเรื่องของเงินนะ,ะแต่คนที่อยู่ในประเภท ธนปันกลางก็จะมีการประํำการหลายปีแต่ว่าวันนี้ก็อัลฮัมเบลลัตในเรื่องของความสนใจของผู้ที่จะไปทำพัดนีมีมากเนื่องจากว่าบรนปลายเขาเนี่ยเขาต้องการฮายมบรุกก็คือครับที่ทรงตอบรับจากอัลลอฮ์ความตามตามตามความหมายก็คือถ้าเกิดเจอปัญหาและอุปสรรค ในขณะนี้ทางสำนักง,งานคณะกรรมการอิสลามได้ช่วยเข้าไปแก้ไขอย่างไรบ้างถ้าเกิดใ, <น S 1> ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคถ้าเกิดว่าขณะนี้มีอะไรตัวนี้เราก็จะพยายามที่จะสะสางปัญหาให้ส่วนเรื่องของที่มักกะประเทศซาอุดีอาระเบียเนี่ยเราก็บอกแล้วว่าการทำพิธีฮัตต้องใช้ความอดทนให้สูง เพราะว่าจะมีการบททดสอบจากอัเลอะเนี่มากเห<ม>ลือเกินครับเช่นว่าคู่สามีภรรยาที่มไม่เคยทะเลาะอยู่ที่บ้านแต่ไปที่นู่กกนก็จะเกิดการทะเลาะเบาแวงกันเพ<ม>ราะฉะนั้นอันดับพี่หนึ่งเราก็บอกว่าต้องเตรียมสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของสบัติอดทนให้มากเน้นย้ำเลยเน้นย้ำเลย<ม>เพราะว่าการที่จะเลยฮัจญ์มาบรร ฮัตที่ส่งตอบรับจากลอร์นี่จะต้องมีบททดสอบหลายหายอย่างเลยเพราะฉะนั้นเรื่องของผู้ประกอบการมีอะไรนิดหน่อยกระทบกระตั้งก็ต้องอดทนครับในพื้นที่ของจังหวัดนาราธิวาสประมาณพันกว่าคนพันกว่าคนครับโดยส่วนใหญ่แล้วกระจุกตัวหรือว่าผู้ที่ไปอะกระจุกตัวอยู่ในอำเภอเมื่ใช่มาจะกระจายครับกระจาย ของเม leakage, então, ืองก็มียิ่งงก็มีส3ามอำเภอเีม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 ีทุกอำเภออืมอืมครับปัญหาและอุปสรรคเรื่องของความชราหรือคนป่มคนป่วยอะไรประมาณนั้นพอมีให้เห็นไหมวินาทีนี้มีครับมีครับแค่ไขอย่างไรเอ่ยซึ่งเราก็เลยเตรียมการว่าการทําฮัทนั้นจะต้องมีอยู่สองอย่างก็คือเงินทองอย่างที่เราเมื่อกี้ครับสองก็คือพละกกาลังสุขภาพครับต้องถนอมต้องรักษาให้ดี สิ่งที่เราเป็นห่วงก็คือว่าเมื่อไปถึงที่มักกะเนจจะละมาจะอะไรก็ตามก็คือทุ่มคนเยอะคนเยอะอแล้วก็ในเรื่องของโรคติดต่อมันก็ต้องเตรียมพร้อมอแล้วก็ฝากว่าต้องให้มีการอะไรนะแมสแมสใส่แมสคนนราธิวาสดูท่าทางพันกว่าคนเนี่ยใจสู้ไหมสู้ครับ เพราะว่าสังเกตว่าแม้กระทั่งคนที่ชราแล้วแต่เขาก็มีความมุ่งมั่นที่จะไปทำพิธีัรืมแล้วก็ในขณะที่เราบรรยายที่เราให้ความเข้าใจเขาก็จะสอบถามแสดงว่าเขานี่มีความสนใจในส่วนของนราธิวาสใช้พาหนะก็คือเครื่องบิน,น,บนในพื้นที่ของ สนามบินนาราธิาวาสทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าต้องไปที่หัดใหญ่โอ้ต้องไปหัดใหญ่<อ>เพราะว่าปีนี้เนี่ย<อ>มีเที่ยวบินที่จะลงะที่จะขึ้นจากสนามบินบ้านทอนมีห้าเที่ยวอ๋อห้าเที่ยวเองห้าเที่ยวครับเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือก็ไปขึ้นที่หัดใหญ่<อ>แต่ว่าความโชคดีของคนที่มันอยู่ที่บู้ประกอบการจะไปทำ โอกาสอะไรเงี้ยก็อยู่ที่ผู้ประกอบการแต่ว่าโชคด,ดีทีดขึ้นจากอาหรัาเพราะว่าจากสนามบินอาหรัาไปสู่ที่มาดินนะครับลงมาดินนะแล้วก็ทําไปเยี่ยมมัสยิดนบีแล้วก็หลังจากนั้นก็มาทําอมรอกก่อนเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยจากพื้นที่ไปทาฮัจจิตามตะนะครับสงฮัจจีมีสามประเภทแต่ว่าผู้คนที่นี่ส่วนมากไปทําประกอบพิธีฮัจจิตามตะวิธีนั้น ก็เลยจะมีความสุขมากกว่าคนที่จะลงจัดยึดด้แล้วก็ต้องนุ่งผ้าขาวแล้วก็ไปต่อว่าไปทำบุญบวชนี่มันจะดีกว่าพูดง่ายๆว่เป็นการเตรียมตัวไหมเนี่ยครับเป็นการเตรียมตัวตองครับสร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกายก็คือฝึกเรื่องของพละกําลังเหมือนที่ว่าแล้วก็ความโชคดีอันหนึ่งก็คือว่าผู้ประกอบการนี้จะให้เสริมความรู้ ม้กระทั่งตอนอยู่ที่มักกะก็จะให้ความรู้ตลอดอืเอ่อคือเมื่อก่อนนี้เราคิดว่าจะไม่เหมือนกับวันนี้ครับเมื่อก่อนนี้ก็ทําแบบทันบ้างไม่ไม่ทำบ้างแต่วันนี้ทุกคนทุกเชฟทุกผู้ประกอบกันก็จะไทยเอไปสอนที่มักกะที่มลรินะต่อ,อเรียก,กันง่ายๆว่านอกเหนือจากสอนที่บ้านแล้วครับยังตามไปติดใช่ถูกต้องไปไปดูแลถึงพื้นที่เลยถูกต้องครับ การดูแลของสำนักคณะกรรมการในส่วนของแซะเหล่านี้มีส่วนอะไรอย่างไรบ้างในส่วนของคณะกรรมการเราเนื่องจากว่าทุกปีจะมีงบจากสบาตาบให้งบแล้วก็เราก็ทำให้กับผู้ผที่จะไปสะแสวงบุญแต่ว่ายุคหลังนี้ไม่ค่อยจะม,มะีเราก็พูดคุยกับผู้ประกอบการว่าไม่เป็นไรสถานที่สำนักง,งานเขาเตรียมอยู่แล้ว แล้วก็อะไรน้ำดื่มอะไรก็เตรียมไว้แล้วแล้วผู้ประกอบการก็จะลงทุนซื้อ,อเตรียมข้าหอเตรียมอะไรทำอนีอ้เนื่องจากว่ากรนม,ม,มาที่เรายังไม่มีปัญหาที่เจอเมื่อปีที่ผ่านมาในส่วนของออสำนักง,งานคณะกรรมการอิสลามประจําจังหวัดดาราที่วิวาเท่าที่เจออยากให้ท่านทัดยีได้เล่าสู่กันฟังหน่อยออปัญหาที่เกิดขึ้นใน ช่วงปีที่ผ่านมาัทางสำลักง,งานก็เป็นบทเรียนเก็บไว้เป็นบทเรียนแล้วก็เราก็จะให้ความรู้เป็นข้อคิดกับว่าที่ใหม่ครับ,รบเช่นว่าในเรื่องของอการรักษาสุขภาพร่างกายร่างกายอย่าไปมุ่งมั่นเลยมันก็จะพลาดโอกาสที่เราจะทำฮัทในช่วงก่อนฮัท เพราะว่ามีบางช่วงนี่คนเวลาไปถึงมะกะแล้วก็เจาะทุ่มเทเต็มที่เลยไปทําอมรอแล้วก็ทําอมรอเหล้าพอถึงพิธีฮัทก็ล้มไม่สบายขอยะ,ะเขาคิดคนนี้แล้วก็ประการที่สองก็คือเราต้องเตรียมว่าเราจะไปทำพิธีฮัทแนวความมุ่งมั่นของเราความบริสุทธิ์ใจของเรานี่ต้องเป็นที่หนึ่งเช่นว่าการที่เราไปทำฮัท ในขณะที่เรากำลังอยู่ในหลักการของคัทห้าข้อแต่เราก็พยายามที่จะเซฟฟี่ในรูปตัวเองแล้วก็โพสต์มาที่บ้านซึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าจะเป็นการโอ้อวดที่เราพยายามผ่มชับในส่วนของไม่ใช่ไม่ใช่หลักการก็ไม่เป็นไรเช่นบางคนก็ขณะที่กำลังเวียนกะบาอยู่โพสต์ให้ให้สาธารณชนเห็นูกต้อง ไอ้ตรงนี้ถือว่าเป็นเป็นความอะไรความโอ้อวดถูกต้องความต้องการให้เพื่อนสังคมรู้ความโอ้อวดในอิสลามนั้นจะสูญสลายหมดเลยในเรื่องของอิบัตละเพราะเราผิดหลักการผิดหลักการเพราะเราโอ้อวดเพื่อเพื่อนมนุษย์แต่เราก็เสียอิบัะละของเรากับองค์ล l l a ์ที่ต้องการความบริสุทธิ์แล้วก็พยายามที่จะเอาบทเรียนในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ที่มักกะอะไรบ้างครับ ช่นว่าทรัพย์สินเงินทองก็ย่าต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็เรื่องของอันหนึ่งก็คือว่าการที่เราจะไปทำฮัดต้องแบ่งสัดส่วนให้ดีต้องทำของอัลลอฮ์พิธีการให้จบสิ้นก่อนอแล้วก็ค่อยมาคิดถึงเรื่องจะซื้อของอะไรไปฝากบางคนก็ไปถึงมักก็ก็ซื้อของฝากอะไร,รบ,บางคนก็ซื้อทองบ้างแล้วก็ประดับทองไปทำ ในที่สุดวันหนึ่งก็ทองเกินหายออกเสียแล้วอืแล้วก็ยังกับแับเรื่องนี้ถ้าเกิดอยากจะฝากเรื่องของการซื้อ,อของฝากจากเมืองมักกะกลับมาบ้านเราอ่ะฮัตยีมีความเห็นความรู้สึกอย่างไรบ้างนนนด,ดีมากคทถามดีมากก็คือประสบการณ์ที่ผ่านมาัรเราจะซื้อของฝากต้องแบกบต้องมีน้ําหนัก ในขณะที่ถึงที่บ้านเราก็มีของเยอะแยะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะไปซื้อของฝากนี่เราต้องซื้อของฝากที่มีในประเทศซาอุดบ้านเราไม่มีอันนั้นแหละอ่ะยกตัวอย่างบางคนเนะี่ยซื้อชุดซื้อหมวกซื้อเสื้อผ้าซื้อผ้าถุงครับกลับมาบ้านเรามผมมองว่าไม่ใช่ว่าซาอุดีอาระเบียนะ คนไทยนั่นแหละเป็นคนผลิตใช่คนไทยเป็นคนผลิตแล้วก็ไปส่งที่นนอนเราก็ซื้อจากที่นนท์มากลับที่ไหนได้ราคาก็สูงกว่าที่นี่มันก็มีอแล้วก็บางคนบางคนก็ไปซื้อของจากจีนบ้างแทนที่บ้านเราก็เยอะแยะเรื่องของของสินค้าจากจีนเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกก็คือว่าไปซื้อที่เราไม่มีในบ้านเราเช่นว่าชุดโต๊ะ ที่มียีห่ห้อมีแบรนด์ก็ไม่เป็นไรอืมเป็นเป็นของซาอุของซาอุอหรือว่าน้ําหอมที่บ้านเราไม่มีก็ไม่เป็นไรยกตัวอย่างเช่นเช่นง่ายๆแล้วเรื่องทองเนี่ยครับทองที่รุ่นสู้กับบ้านเราไม่ได้เรื่องของคุณภาพาคุณภาพเราไปซื้อจากซาอุแต่ว่าบ้านเราจะขายก็ขายไม่เท่ากับที่เราซื้อมันก็เกิดขึ้นปรากฏอยู่อื ลูก um นะอินทาาลัมนะอ่านั่นแหละแต่ว่าเราต้องคำนึงถึงน้ำหนักด้วยเป็นแค่ตัวอย่างว่านี่อินทาาลัมที่ท่านนบีชอบประทานท่านอับ่านบีชอบก็เลือลูกเนี้ยก,ก็ซื้อเปน็นพอเพียงแต่ถ้าเราโลภไปซื้อ,อยางหมักหนักมากมันก็จะเป็นภาระในการทึกกลับบ้านก็คือมันอยู่ที่บริหารจัดการครับท่านครับ สร้างความเข้าใจให้กับท่านผู้ชมหรือ,อว่าที่ฮัตยีใหม่ในเรื่องของอการปราพฤติและปฏิบัติอีกสักครั้งนึงครับท่านฮัตจีครับผมอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมะจะหากว่าเราเป็นผู้ที่นับถือสลามคอัน,นอับทิ้งต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นว่าเราจะไปให้ได้ขออุากับอัลลอฮ์เสมอ ครับเพราะอย่าลืมว่าฮัทนั้นเป็นหลักการเป็นหลักเป็นเสาห้าเสาถ้าเกิดว่ามีแค่สี่ฮัทเราไม่ไปแต่ว่าพละกำลังทัพสินเรามีพออเราก็บกพร,ร้อบแล้วประการที่สองก็คออืออยากจะฝากกับผู้ชมว่าในขณะที่เราใช้ชีวิตวันนี้เนี่ย เราก็มีสร้างความบกพร่องในตัวเองที่มีเลาะลับเราทําบาปเยอะครับทําความผิดมากครับหนทางเดียวก็คือเราต้องหาโอกาสไปแสวงบุญครับเพราะท่านนาบีบอกในฮะดีษบุญหนึงว่าการที่บาปเราจะถูกอภัยโทษจากองค์อัลลอ์มีอยู่สามประการครับหนึ่งก็คือผู้ที่ไม่ได้เป็นอิสลามแต่ว่ารับอิสลาม,มบาปก็จะหมดไป นับหนึ่งเลยนับหนึ่งเลยเหมือนกับพระขาวอสองผู้ที่อบพยพฮิจเรกับท่านนบีบาบก็จะหมดไปครับแลบก็เหมือนกันนับหนึ่งเหมือนกันครับและก็สามก็คือผู้ที่พยายามครับแล้วก็เป็นฮั์ที่ถูกตอบรับอซึ่งเราก็มีนิยามก็คือฮาย์มมรุครับคนคนนี้ก็จะนับหนึ่งใหม่ครับเหมือนกับพระลูกแรกเกิดครับนะครับ แล้วก็ประการที่ประการต่อไปก็คือเราอย่าลืมว่าในเมื่อเราแตะพื้นดินศักดิ์สิทธิ์แล้วครับเมื่อเรากลับบ้านเราก็ต้องนึกอยู่เสมอว่าเรานี่ไปมักกะแล้ว<ม>ไปดูกะบอกแล้ว<ม>ไปเวียนกะบอกแล้วอื<ม>อะไรที่ปิดกับหลักอิสลามอย่าไปทําอ<ม>ืำเพราะว่าเป็นการลงทุนที่มหาศาลวันนี้คนจะไปฮัดต้องใช้งบสองแสนแปดหมื่น สองแสนเกดครับถ้าไปคู่สามีภรรยาก็เกือบเกือบจะหกแสนแล้วอืมแล้วก็จะซื้อภาระซื้อของก็ต้องเพิ่มอีกเพราะฉะนั้นสรุปว่าไปสามีคู่ภรรยามันจะแตะหลักล้านแล้วครับถ้าเราไปเราไม่ได้เอาสิ่งที่เราได้รับมาเพราะว่าเราก็เหมือนกับกระดาษขาวเด็กบริสุทธิ์ที่เพิ่งเกิดครับแต่เรายังมา แปดเปืือนกับสิ่งที่เป็นบาปมันก็ไม่คุ้มครับนะครับอยากจะให้คำอวยพรหรือดูอาให้กับท่านผู้ชมและวาตีิฮัตยีทั้งหลายแหล่ที่ชมรายการของเราอยู่ในตอนนี้ครับจะขอดูอากับท่านผู้ชมแล้วก็วัตีิฮัตซึ่งจะไปประกอบพิธิฮัตในปีนี้ประการที่หนึ่งขอให้เอกอัลลอฮฺสุลตาจงตอบรับ ฮัตของอท่านวาที่ในครั้งนี้เป็นฮัตที่ถูกตอบรับจากอัลลอฮ์เราะว่าเรียกว่าฮิมมัมโรสประการที่สองอขอให้อัลลอฮฺสมุนะอาลาจงประทานพละกกาลังที่แข็งแรงแล้วก็สติปัญญาที่เฉลียวฉลาดแล้วก็ขอให้อัลลอฮฺจงประทานให้กับพวกเราทุกคนที่ประกอปฏิทันในปีนี้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไปอเพราะว่า การเป็นพลเมืองที่ดีนั้นมันจะสร้างแต่ความสงบสุขเพราะเราอย่าลืมว่าคนที่นับถือศาสนาอิสลามนั้นก็คือคนที่จะต้องให้ความสุขกับผู้คนฉะนั้นนบีก็กเคยกล่าวว่าคอยรุนนสัสอัลฟาอุมินนัสมนุษย์ที่ดีที่สุดก็คือมนุษย์ที่ทําประโยชน์กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันท่านนบีไม่ได้บอกว่าทําประโยชน์กับเพื่อนมุสลิมด้วยกันไม่ได้อืเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มนุษย์ก็มีคนที่นับถืออิสลามค,คนที่นับถือศาสนาพุทธคนที่นับถือศาสนาคริสต์มันก็คือคือคือคนที่จะประโยชน์กับพวกนั้นและก็ประการที่สี่ก็คือขอให้อองอัลลอฮ์สุบานตาลาจงประทานความสติสุขให้กับพื้นที่ของเราสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะว่าเรานั้นอัลลอฮ์ได้ให้เอื้อเฟือ้อเอื้อทุกสิ่งทุกอย่างในน้ำมีปลาในนาม,ม,นนาม,มีข้าว มีทะเลมีเทือกเขาแล้วก็ที่ดินก็อุดมสมบูรณ์แต่ว่าเรายังขาดความสันติสุขครับเพราะฉะนั้นขอให้อลัลลอฮ์จงประทานความสุขกับพวกเราในพื้นที่ครับนะครับวันนี้เราก็เห็นผู้คนระหว่างพุทธกับสลามก็เหมือนกับพี่น้องอนะครับความสันติสุข,สสขเกิดขึ้นถ้าเรามีสันติสุขมันก็เหมือนกับว่าเรานั้นเป็นเรารักกันอยู่แล้ว ในๆก็ไห้ไหนไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิมหรือแม้กระทั่งจีนครับชาวไทยเสื้อฉายจีนที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็อีกอันหนึ่งครับท่านทัพี่น้องผมอยากจะเรียนว่า,าในหลวงของเราด้วยการที่สิบถ้าหากเราเราสังเกตนะเวลามีการประกวดคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็จะมอบพิธีประกวดคัมภีร์แล้วก็มอบกับผู้นำอิสลามครับในขณะที่ผู้ทรงคุณวุฒิของจุฬา คืออาจารย์ประสานศรีเจริญครับนำบทอ้อาสังเกตไหมครับท่านอ,อองค์ในหลวงจะยกมือราชนินีก็จะยกมืออแล้วก็เหมือนกับว่าท่านมีความตั้งใจนี่นเราต้องการอย่างนี้ครับครับเอาละครับรายการของเราในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ อับดุลอาซิดเกมามะสนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสเป็นอย่างสูงที่มาร่วมรายการบอกเพื่อนว่าให้รีบเก็บเงินให้รีบไปในคณะแี่อายุยังหน่อยหน่อยในคณะที่ร่างกายเราส้มบุญแข้งแรงเพราะเราจะไม่ได้เห็นภาะของใครมาเวลาที่เราไปปฏิบัติเราจะได้ปฏิบัตินะปฏิบัติฮัดได้ส้มบุญกรบตวโดยไม่ต้องจ้างคน,น่นดำ ท่านผู้ชมครับสาระความรู้เรื่องเล่าการดูแลสังคมตอนนี้วันนี้แน่นไปทีเรื่องอผู้ถี่ไปประกอบพิธีฮั์ซึ่งในพื้นที่ของประเทศไทยพื้นที่ของภาคใต้ในตอนนี้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะเดินทางกันบางส่วนก็ทย่อยทย่อยจอชนมบินแล้ววันนี้รายการของเราต้องลาไปก่อนเลยครับท่านผู้ชมครับ พบกันไหมอรอบนาและโอกาสนาสวัสดีครับอัสลามุอะลัยก um. ุมวาระม์ม oh ุลลอฮิวะบาระกาตุู